ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้พามาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่น หก นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราทำบ่อเรียบร้อยนะครับ ก็คือความบ่ออ่าขนาดของบ่อเนี่ยนะครับ มันใกล้เคียงแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออ่าทำทำขอบบ่อนะครับ ฝั่งตรงที่เราจะติดกับโคกตรงนี้นะครับ ก็ทีเนี้ยนะครับก็ต้องทอยดินให้จบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มค่อยแต่งขอบบ่อทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะฮะแล้วก็ดูคันขอบบ่อ คันล้อมที่เราทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Comes and goes. Comes and goes. Comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
อันนี้ก็คือคันล้อมนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับ มันจะสูงเท่ากับฝั่งนู้นนะครับ สูงเท่ากับฝั่งนู้น แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะฮะแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ คือเราก็บดอัดไว้แล้วนะครับบดอัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดินมันค่อนข้างที่จะเละนะครับ เนื่องจากว่ามีฝนนะครับตกลงมา แต่ก็มันก็ไม่ได้ว่าตกหนักนะครับแต่ว่าด้วยการที่ว่าดินมัน แช่น้ำมาตลอดนะครับ ทำให้ดินชั้นล่างเนี่ยนะครับขุดไปแล้วก็ เปียกนะครับเปียกน้ำนะครับ ดินมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็พอดีวันนี้ผมมาเติมน้ำมันนะครับก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายคลิปให้ได้ชมกันนะครับเพราะว่าปกติตรงเนี้ย ผมจะเอาน้ำมันมาสต็อกไว้นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไกลนะครับ ถ้าเรามาบ่อยเนี่ยมันจะมีค่าเดินทางค่าน้ำมันหลายอย่างนะฮะเราก็จะลด ต้นทุนตรงนี้นะครับก็เลยเอาน้ำมันมาสต็อกไว้นะครับให้คนขับเขาคอยเติมเองนะครับแล้วก็หน้างานก็คือมันไม่มีอะไรมากมายนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าขนงขนาดความสูงอะไรเราก็วัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคันหนึ่งร้อยสามสิบรุ่นห้านะครับก็ไปลงงานที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอพนมทวนนะครับพนมทวน ตำบลน่าจะแถวนั้นเขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองสาหร่ายนะครับ ก็เป็นงาน ขุดบ่อทำโคกนะฮะ ก็เป็นโคกหนองนาเหมือนกันนะครับในพื้นที่ประมาณตรงนั้นน่าจะอยู่ประมาณ สี่ห้า ไร่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบให้ดูนะครับ แบบที่เขานะครับอันนี้คือแบบที่เจ้าของที่เขาออกแบบเองนะครับเขาออกแบบมาเองแล้วก็ต้องการแบบนี้นะครับเพื่อที่เขาจะปลูกบ้านนะครับไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็มีบ่อข้างหน้านะครับแล้วก็มีบ่อข้างหลังนะครับ แล้วก็บ่อข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเอาดินขึ้นมาถมที่ด้านหน้านะครับเพื่อที่จะทำการปลูก ผักสวนครัวปลูกอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนบ่อข้างหลังเนี่ยก็จะเอามาถมนะครับทำโคกด้วยทำถนนด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ถมก็คือเขาก็จะทำนานะครับทำตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามแนว พระราชดำริของในหลวงรเก้าของเรานะครับ ก็เดี๋ยวหลายๆท่านจะสงสัยนะครับว่าทำไมไอ้ริมๆตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับทำไมเราไม่กบนะครับทำไมเราไม่เอาดินมาถม จริงๆเราต้องถมนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะต้องขุดนะครับขุดเพื่อที่จะฝังท่อนะครับเอาน้ำจากบ่อลูกท้ายนะครับ ไปเข้าบ่อข้างหน้าที่เรากำลังขุดอยู่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะไม่มีน้ำเข้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องฝังท่อนะครับก็เดี๋ยวเจ้าของที่เขากำลังหาซื้อท่ออยู่นะครับ เราก็เลยเผื่อไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้กบยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเว้นไว้ก่อนนะครับ ก็สาเหตุนะครับที่เจ้าของที่เขาต้องขุดบ่อตรงนี้นะครับก็เพราะว่า น้ำตรงนี้นะครับมันเปรี้ยวนะครับ ทำให้เขาต้องขุดบ่อขึ้นมาบ่อหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการบำบัดบำบัดน้ำนะครับ ให้น้ำที่เปรี้ยวเนี่ยกลายเป็นน้ำธรรมดาก็คือน้ำจืดธรรมดานะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในการรดน้ำต้นไม้นะครับ สาเหตุนะครับที่ว่าทำไมถึงไม่เอาน้ำน้ำเปรี้ยวรดน้ำต้นไม้ก็คือเขาเอามาลองแล้วนะครับทีนี้ต้นไม้มันตายนะครับต้นไม้หรือว่าหญ้าเนี่ยขนาดหญ้าที่ว่าทนทนนะครับก็ยังตายด้วยน้ำด้วยน้ำที่มีค่าความเปรี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้อย่างอื่นนะก็ไม่เหลือนะครับทีนี้ เขาก็เลยต้องการที่จะทำบ่อขึ้นมาเพื่อที่จะบำบัดนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้เดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะหาวิธีหาคนมาดูแลอีกทีนะครับในเรื่องของการบำบัดน้ำนะครับ ก็คือเดี๋ยวพอเราทำเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำร่องน้ำนะครับจากบ่อเนี่ยไปหาที่บ้านเขาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะได้อ่าร่องน้ำนะครับแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะครับที่บ้านเขาด้วยนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามนะครับหรือส่งแบบมาให้เรา ประเมินราคาได้นะครับใน Facebook นะครับเพจเหลืองวิไลแมคโครนะครับก็ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า <laughs> มันเริ่มลงหนักแล้วนะครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตให้ชมกันใหม่อีกทีนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ